หน้าเป็นลูกนิมิตเลยค่ะ ลูกนิมิตที่แท้ทรู ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับดีฟ DeesisDeep อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆน่าจะพอเห็นรูปที่หน้าปกกันเรียบร้อยแล้วเนาะว่าวันนี้ดิฟหยิบอะไรมารีวิวให้ได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์กันเลยดีกว่าค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะพูดถึงกันวันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์นั่นเองนะคะ วันนี้ไฮไลท์ของเราก็เป็นแบรนด์จีนเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวนี้ชื่อ GECOMO นะคะ เป็น gloss powder ค่ะ กล่องมีความโฮโลแกรมมากสวยมากนะคะ ด้านหลังกล่องจะมีภาษาจีนนะคะกำกับไว้ทั้งหมดเลย มีแค่ภาษาอังกฤษบอกแค่เป็นรุ่นนะคะ ว่าเป็น High Gloss Powder นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีด้านบนนะคะของกล่องบอกไว้ว่าเป็น number อะไรนะคะ ก็ดิบได้เบอร์เป็น number ศูนย์สาม กับ number ศูนย์สี่ มานะคะ ก็ไม่ได้มีให้ดิบเลือกเยอะเนาะ ก็ได้มาสองเบอร์ประมาณนี้นะคะแพ็กเกจด้านในของเขานะคะ เปิดออกมาจะเจอกับแบบนี้เลย ตลับสวยมาก แล้วก็มีซีลกระดาษห่อไว้ให้ด้วยนะคะ ก็ลอกไปพร้อมๆกันเลยจ้า ด้านหลังก็จะมี number นะคะ เป็นรุ่นบอกนะคะ แล้วก็เออ มีความเห็นสีด้านในอะว่าแบบเออตลับเป็นประมาณนี้ อีกอันหนึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นแบบสีของข้างในเลยหรือเปล่า หรือว่าเขาตั้งใจทำให้เป็นสีนูดๆแบบนี้ แล้วก็ด้านในจะมี กระจกนะคะ อันนี้ไม่ได้ลอกซีลออกนะคะ ก็ถ้าลอกออกก็จะเห็นเป็นกระจกเนาะ อันนี้ number ศูนย์สี่ นะคะ เป็นสีโทนชมพูตุ่นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะอีกอันหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น blush on highlight เพื่อนๆ แต่ว่าข้างกล่องเนี่ยเขาเขียนว่า high gloss powder ซึ่งอืมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าดูเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อซาตินนะคะ แล้วก็น่าจะสามารถใช้ได้กับทั้งเป็น blush on เป็นไฮไลท์ แล้วก็เป็นอายแชโดว์ได้ด้วยนะคะงั้นเรามาสวอชกัน อันนี้เบอร์ศูนย์สามนะคะ เป็นสีพีช อ่า มาค่ะ โอเค ก็คือมีความเงาความความเลื่อม มันดูเป็นความแชมเปญมากกว่านะ โดยส่วนตัว มันดูไปโทนสีแชมเปญนะคะ แล้วก็ตัวนี้ เขาบอกว่าเป็นสีโกแชมเปญนะคะ ซึ่งดิบรู้สึกว่าออกชมพูนะคะ ออกชมพูตั้งแต่ตาเห็นแรกเลยอ่ะแล้วปาดกัน เนี่ย มันออกชมพูอะทุกคน หรือว่าดิบดูสลับสีหรอ ไม่สิเห็นไหมเบอร์ศูนย์สี่ แล้วก็อันนี้เบอร์ศูนย์สาม แต่เขาก็ไม่ได้มีชื่อสีบอกนะ ดิบอาจจะแบบจำสลับกันหรือได้ข้อมูลมาสลับกันหรือเปล่า ไม่มั่นใจจริงๆ แต่ว่านี่นะคะ เบอร์ศูนย์ สาม และตัวนี้เบอร์ศูนย์สี่ จะเป็นสีโทนส้มและโทนชมพูนะคะ ซึ่งสามารถใช้เป็นอายแชโดว์ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นบลัชออนหรือว่าจะใช้เป็นไฮไลท์ก็ได้นั่นเองค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปลองทากันเลยดีกว่าค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะดิบใช้เป็นแสงธรรมชาติเนาะ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วมันมีความวูบวาบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ดิบจะเลือกหยิบสี number ศูนย์สามนะคะเพื่อนๆ เอามาลงบริเวณตากับแก้มเนาะ แล้วเดี๋ยวสีชมพูเรามาตัดสินใจดูอีกทีนะคะ เพราะว่าเบอร์ศูนย์สี่สีชมพูมันค่อนข้างชมพูเยอะ ไม่มั่นใจว่ามันจะเข้ากับผิวไหม แต่ก็อยากลองให้เพื่อนๆดูเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะลองทั้งสองสีเลย ก่อนอื่นดิบจะลงเป็นสีตัวนี้นะคะ number ศูนย์สาม ลงที่บริเวณเปลือกตานะคะ ใช้เป็นนิ้วมือนะคะเพื่อนๆในการลงเนาะ ใครสะดวกอยากใช้แปรงใช้แปรงได้นะคะ สีเขาจึ้งมาก ซึ่งอย่างที่ดิบบอกไปในรายละเอียดนะเพื่อนๆตัวเนี้ยเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ทั้งตาแก้มแล้วก็เป็นไฮไลท์นะคะ หรือจะลงเป็น top ก็ได้นะคะเพื่อนๆแบบถ้าเราลงแบบโทนน้ำตาลหรือแบบแต่งตาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราตัวเนี้ยมาลงในบริเวณที่เราต้องการให้มันแบบพอปขึ้นเด่นขึ้นนะคะดิบรู้สึกว่าสีนี้น่าจะสวยเลย ปัดปัดไปแบบแค่จุ่มๆไม่ได้วนอ่ะก็ติดแปรงขึ้นมาเยอะนะคะ แล้วก็ พอปลงไปเลยค่ะ อันนี้ดิบลงเป็นแบบบลัชเลยนะเพื่อนๆ คือไม่ได้แบบไม่ได้ใช้บลัชตัวอื่นเลยจะได้ความจึ้งแบบนี้เลยก็คือ หน้าเป็นลูกนิมิตเลยค่ะ ลูกนิมิตที่แท้ทรู จริงๆแล้วไม่ควรลงทั้งอันนะ เอาดีๆ เป็นบลัช ไอ จี บลัช Facebook อะทุกคน คือ feel แบบปัดแล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าถ้าปัดแล้วออกไปข้างนอกแบบเนี้ยดิบรู้สึกว่าไม่น่าจะรอดนะ เอาดีๆ เออ มันควรเป็นไฮไลท์เฉยๆ เป็นบลัชออนไม่ได้จริงๆเพื่อนๆ ดิบต้องขออนุญาตใช้บลัชออนสีนะคะ ที่เป็นเนื้อ matte เนี่ย ปัดเพิ่มเข้าไปเพราะว่าเป็นบลัชออนเฉยๆมันมันไม่ได้เลยอะมันเงาเกินไปมันเลื่อมแบบมันเลื่อมเกินไปเลื่อมใส feel แบบแฟนซีอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่แต่ถ้าแต่ถ้าปัดแบบธรรมดามันไม่ได้จริงๆอะค่ะ ดีขึ้นทำให้ผิวดูเหมือนกับเฮ้ยผิวธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเล่นแสงได้แบบได้แบบธรรมชาติเลย สีชมพูเนี่ยดิฟอาจจะไม่ได้ลงให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆอาจจะอ่ะเดี๋ยวดิฟแตะให้หน่อย ประมาณปลายจมูกแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ปากนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้จริงสีชมพูเนี่ยสวยนะคะ แต่ว่าถ้าให้ดิปปัดแบบทั้งหมดเลยอะคือไม่น่าจะได้นะสำหรับผิวดิบนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับผิวดิบนะคะ เพราะว่าตัวสีส้มเนี่ยมันเข้ากับผิวแทนของดิบอยู่แล้ว แต่ว่าตัวสีชมพูมันจะโดดไปหน่อย นอกจากว่าวันนั้นดิบแต่งหน้าแบบบาร์บี้จังดูให้ชมพูไปเลยอะไรเงี้ย ก็คืออันนั้นอะรอดแน่นอนนะคะ ถ้าเป็นสีชมพู แต่ว่าถ้าปัดโดดๆเนี่ยไม่น่าจะรอดนะคะ จริงๆเนื้อเขาดีมากสำหรับทาตารอด ทาแก้มเนี่ยใช้เป็นไฮไลท์รอดนะคะ เพราะว่าพอลงไปแล้วอ่ะมันเป็นผิวเลย มันดูมันดูผิวดิบฉ่ำ glow เลย แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าอ่ะทุกคนมันมันใช้งานจริงไม่ได้นะ คือมันมันจะ มันจะเป็นหนังปลาทูเกินไป แล้วก็ออกไปตอนกลางวันเนี่ยมันจะดูเวอร์เกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นควรใช้ blush เนื้อ matte ลงไปก่อน แล้วก็ใช้ตัว GECOMO เนี่ยลงเป็นไฮไลท์นะคะ ก็คือสวยแล้วก็ทาตาได้แน่นอน แต่ว่า blush ตรงๆนี้ไม่ได้นะคะ ที่ดิฟไป search ในอินเทอร์เน็ตมานะ อยู่ที่ราคาประมาณ สี่สิบ กว่าบาทอะถึง หกสิบ กว่าบาทนะคะ ราคาประมาณนี้นะคร่าวๆนะเพื่อนๆอาจจะมีถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไป search ดูว่ามีหน้าร้านค้าร้านไหนที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเออน่าซื้อแล้วก็ไว้ใจได้นะคะ ก็ลองสั่งซื้อกันดูถ้าหากว่าสนใจเนาะหรือว่าถ้าใครเคยใช้แล้วแล้วเป็นยังไงถูกใจไม่ถูกใจยังไงคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ดิบด้วยหากถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ